ภัยธรรมชาติบอกเรื่องอะไร
อืมอืม
ผมใช้คำว่าภัยธรรมชาติกำลังบอกเรื่องอะไร
อืม
อาจารย์ว่าภัยธรรมชาติ กำลังบอกเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ในพรานเดินป่าถ้าอยู่ๆตกค่ำมา
อืม
อะไรมันผิดปกติที่เคยเป็นเช่นฟ้ามันแดง
อืมอืม
แปลว่า
ยัง
น่าจะมีพายุ
น่าจะไป
จริงไหมครับ และถ้าเกิดครั้งที่หนึ่ง มันเป็นแบบนั้นครั้งที่สองก็จะมั่นใจว่ามันจะมีพายุ
อืมอืม
คนที่ล่องเรือในท้องทะเลเขาจะรู้ว่าปลาอยู่ที่ไหนทั้งที่ยังไม่มีเรดาร์
อืม
ในสมัยก่อน
อืม
แปลว่าเรื่องราวของโลกมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกสิอย่างนั้น
อืม
ใครจำได้ หรือจำไม่ได้
อืม
ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราเกิดบนโลกนี้กี่ครั้งแล้ว จำได้ไหม
อืมนั่นน่ะสิอืม
ถ้าจำได้เราจะรู้ว่าตอนนี้จะเกิดเรื่องนี้
อืม
เหตุการณ์ของโลกเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเพราะมันเป็นธาตุมันเป็นโลกธาตุมันจะเคลื่อนที่มันจะเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนไปเรื่อยๆมันจะไปเกิดจุดไหนใช่ไหม
อืม
เราไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมบนโลกเนี่ย
ไม่ได้
แต่เรารู้ว่าอะไรจะเกิด ตรงนี้ เราจะไปไหม
ไม่
เขาจะโยนระเบิดอยู่ตรงนี้ เวลา 10 นาฬิกา
อืม
อาจารย์รู้แล้วเนี่ยมันจะเกิดจำได้ว่ามันเคยเกิดอย่างนี้ ประมาณอาจารย์จำชาติได้แล้วกัน
อืม
หนังก็เคยฉายหลายเรื่องนะ
อืมอืมใช่
อืม
รู้ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดกลับมาแค่อดีตเลย
อืม
เที่ยวนี้ไม่ไปละไม่ไปตรงนั้นเลย
อืม
ท่านรู้หรือเปล่าครับคนที่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
ในวันข้างหน้า เอาเป็นรู้จริงๆนะไม่ใช่ทายนะทำนายให้มันดูแม่นเป็นหมอดูไม่ใช่นักพยากรณ์นะ ไม่ใช่นักพยากรณ์เพราะมันไม่เป็นประโยชน์
อืม
โลกธาตุมันจะเกิดอะไรขึ้นมันเป็นเรื่องของโลกธาตุแต่เราจำได้ไหม
อืม
ถ้าเรารู้จักว่าทุกอย่างมันเป็นวัฏฏะก็คือวนไปหมุนเวียนอยู่อย่างนี้แปลว่าทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นทุกอย่างอยู่แล้ว จริงไหมครับ แต่มันจะเกิดตอนไหน
อืม
รู้หรือเปล่า ที่อาจารย์กำลังปฏิบัติอยู่ที่ผมกำลังพูดอยู่ เรารู้เรื่องนี้ ปฏิบัติ เพื่อรู้เรื่องนี้ รู้หรือยังว่าอาจารย์จะต้องปฏิบัติรู้เรื่องอะไรตอนนี้
อืม
ผมถามอาจารย์ว่า อาจารย์อยากรู้เรื่องอะไร
อืม
ทุกคนบอกว่าอยากรู้อนาคตที่ยังไม่เกิด
อืม
ใช่ไหมครับ ได้ จำเมื่อวานนี้ได้ไหม จำได้ จำเมื่อวานซืนนี้ได้ไหม
อืม
จำได้จำเมื่อ10 ปีที่แล้วได้ไหมตอนเย็น ของวันอังคารเมื่อ10 ปีที่แล้ว
อืม
เดือนมีนาคมท่านนั่งอยู่ตรงไหนพูดเรื่องอะไรตอน 6 โมงเย็นจำได้ไหม
อืม
ถ้าจำได้อีกจำเมื่อ20 ปีที่แล้วแบบเดิมได้ไหม
อืม
ถ้าจำได้ท่านรู้อนาคตแน่ๆ
อืม
เพราะนายพรานนอสตราดามุสหรือใครก็ใช่แม้กระทั่งเอดิสัน กฎแรงโน้มถ่วงอะไรมันสร้างปรุงทั้งไปเขาใช้วิธีจำสังเกตและบันทึกจริงไหมครับ มันอยู่ที่ว่าเขาบันทึกไว้อ่านเองหรือบันทึกไว้ให้ใครอ่าน
อืม
อาจารย์เรียน มหาวิทยาลัยไหมครับ
อืมอืม
จบอะไรครับ
นะ
อาจารย์จบ
การจัดการ
การจัดการครับ อาจารย์ไปนั่งฟังสังเกตไหมครับว่ายิ่งเรียนสูงสมุดหนังสือยิ่งน้อย
เออน้อยมาก
ทำไมครับ
มันมีแค่คิดแผ่นเดียวด้วยซ้ำ
โดยเฉพาะนิสิตมหาลัย ไม่มีหนังสือเลยครับ
อืม
เขาไปนั่งเลคเชอร์
อืม
อาจารย์ว่าการเลคเชอร์คืออะไรครับ
อืม จดบันทึก
บันทึกให้ตัวเองอ่านจริงไหม
ใช่
เข้าใจคนเดียวจริงไหม
อืม
เพราะตาฟัง
อืม
จริงไหมครับเขียนอะไรไม่รู้แต่ที่รู้กูเป็นคนเขียนกูจำได้จริงไหม
อืมอืม
คือการเลคเชอร์จริงไหมครับ คือตั้งใจฟังแต่มือก็ขยับไปตามความเข้าใจ
อืม
ไอ้ตัวนี้มันคือจดหมายเหตุของเราไหม
อืมอืม
เหตุผลที่หนังสือน้อยเพราะว่าความรู้ที่อยู่ในหนังสือมันอยู่ใน
อืม
นี้แล้ว มันเหลือแต่จะนำมาเรียบเรียงเพื่อใช้งาน ยิ่งเรียนสูงมากเท่าไหร่หนังสือยิ่งน้อยสมุดยิ่งน้อยเพราะความรู้ที่เรารู้มามันถูกกลั่นกรองมาเป็นวิถีชีวิต แต่เคยเห็นคนหอบหนังสือจนวันตายไหมครับ
อืม
หอบจนวันตายเลย
อืม
ตั้งแต่มานีมานะผมเรียนมานีมานะนะรุ่นสุดท้าย นะ เราเห็นภาพในหนังสือตอนนั้นมันก็เป็นมันไม่ใช่ภาพวาดในหนังสือไงครับ แต่มันเป็นเรื่องราว ที่มันเกี่ยวข้องกับเรา
อืม
แบบฝึกหัดภาษาไทยหนังสือภาษาไทยหนังสือเรียนภาษาไทย พูดถึงเจ้าโตเนี่ยพูดถึงสมคิดวีระปีติ ชูใจมานะ
อืมอืม
เจ้าแก่
อืม
มานี พอเราพูดถึงคำว่ามานีปั๊บมันทำให้รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงสวย อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นไหมตอนเรียน มานีน่าจะสวยน่าดูเลย
<laughs>
ชูใจก็พอไหวอยู่แต่ว่าถ้าสวยจริงๆเลิศเลยครบเลยน่าต้องเป็นมานี
อืม
วีระนี่น่าจะเป็น ในร้อย
อืมอืม
นะวีระความแกล้วกล้า ปีติน่าจะเป็น ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ดูดีเป็นข้าเป็นทหารถ้าโตมาเราเกิดจินตนาการไม่หมดจริงไหมครับ ถ้าท่านรู้จักเรื่องราวของตัวเองได้ชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นลำดับได้ทุกอย่างท่านคิดว่าอนาคตท่านจะรู้ไหมว่าตัวเองจะเป็นอะไร สรุปแล้วการปฏิบัติธรรมหรือการนั่งพิจารณาอยู่นี่คือการลำดับสิ่งนั้นนะ ลำดับคือการทบทวน ลำดับคือการนั่งคิดเรื่องราวของตัวเองไม่คิดได้ไหมครับ ถ้าไม่คิดท่านก็ไม่รู้หรอกว่าท่านกำลังเป็นอะไรอยู่ตอนนี้ อะไรควรแก้ไขท่านก็ไม่รู้ ตนเตือนตนของตนให้พ้นผิดตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือนตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือนอย่าแช่เชือนเตือนตนเป็นผลดี ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลังความผิดหวังเป็นครูสอน ความผิดหวังเป็นครูสอนได้ต่อเมื่อเราคิดจริงไหมครับ ทบทวนจริงไหมครับ ถ้าทุกคนต่างคิดต่างทบทวนเรื่องราวของชีวิตตัวเองอย่างละเอียด ผู้คนจะออกมากลด่ากันไหมครับ จะโทษว่ากันไหมครับ ผัวกับเมียที่อยู่ด้วยกันหรือชายที่หญิงชายกับหญิงที่อยู่ด้วยกันแบบครอบครัวผัวเมีย เขาจะติกันไหมครับ เขาจะโทษกันไหมครับ จริงไหมครับ เพราะด้วยความเป็นจริงแล้วการหายใจมันใช้พลังงานจากปอดของเรา ถูกไหมครับเอาลมเข้าไป ไม่มีใครมาเป่าลมหรอกครับนกเว้นผมต้องการลมฉุกเฉิน เช่นจมน้ำขาดอากาศหายใจต้องการกระตุ้นจากภายนอก หลักๆทุกอย่างมันจะต้องเรา อัตตาหิอัตตาโนนาโถตนเตือนตนของตนให้พ้นผิดก็คือ หลักธรรมที่มันฟังง่ายมากเลย ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ฟังง่ายไหมครับต้นไม้ในวัดก็มีป้ายก็มี แคปชั่นดีๆมากมายก่ายกองเขียนไว้อย่างลึกซึ้งแต่ถ้าใช้จริงๆเอาง่ายๆฟังแล้วรู้เรื่องเลยต้องทำยังไงตนเตือนตนของตนให้พ้นผิดอัตตาหิอัตตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ใช่ครับกลับมาที่เก่าถ้าหากเรารู้ว่ามีคนรอช่วยเราอยู่ และเราก็คุ้นเคยว่าจะมีคนช่วยเราแปลว่าเรายังไม่โตใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเราโตแล้วเราจะคอยช่วยคนอื่นนะครับ ท่านว่ามีคนแก่หลายคนที่ยังเป็นเด็กอยู่ไหมครับ
อืม
เพราะคอยแต่ให้คนอื่นช่วย
อืม
ถ้าท่านโตแล้วจริงๆท่านต้องคอยช่วยคนสิ
อืม
ไม่ใช่ขอร้องคอยหวังว่าคนอื่นจะช่วย ฉะนั้นอยากจะรู้ข้างหน้าก็แค่พิจารณาข้างหลัง
อืม
ท่านจะพิจารณาข้างหลังได้ยังไงถ้าปัจจุบันท่านไม่แน่นจริงๆต้องนั่งสมาธิหรือยังครับ ต้องสงบหรือยังครับ สงบจากอะไรสงบจากอุปกิเลส ที่มีจริต ที่มี อนุสัย แห่งอุปกิเลส อุปกิเลสนั้นมันไม่มีอดีตอนาคตนะครับมันมีปัจจุบันเป็นเหตุเลย คือคุมเราอยู่เดี๋ยวนี้ อาจารย์ว่าจริงไหมครับ เรามันมีอดีต และหวังว่าอนาคตจะมีหากรอด แต่ตอนนี้ท่านจะรอดได้ไงถ้าเปรียบเหมือนคนที่ถูกความคิดครอบงำถูกปัญหาอุปสรรคมากมายลุมเราก็นึกถึงวัวที่ยืนอยู่แล้วใช้หูไล่แมลงหวี่ที่ตอมตา
อืม
จริงไหมครับ เราเป็นแบบนั้นไหมครับ ถึงขั้นต้องใช้หูแกว่งแกว่งแกว่งไล่แมลงหวี่ที่ตอมตาหรือเปล่าครับ ผมว่าเราหนักกว่านั้น อุปกิเลสทั้งหลายที่ทำให้ท่านสุขเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เนี่ย เดี๋ยวหัวเราะและร้องไห้อยู่นี่มันคือแมลงหวี่จำนวนมากผมเรียกแมลงหวี่เหล่านั้นว่าอนุสัยแห่งอุปกิเลส มันละเอียดไง มันเล็กกว่านิสัยมันละเอียดยิบเลย และที่สำคัญที่สุดมันไม่กลัวความตายจริงไหมครับ
อืม
แมลงหมี่กับแมลงหวี่กับแมลงเม่านี่ท่านว่ามันกลัวความตายไหมครับ
ไม่กลัว
ทำไมแมลงเม่าถึงบินเข้ากองไฟครับ
อืม
เพราะมันชอบไฟไง
อืม
มันไม่สนใจมันจะตายหรือจะเป็นแต่มันชอบไฟมันก็จะไปตอมตรงนั้น จุดไฟไว้กลางแจ้งเวลาหน้าฝนเป็นยังไงครับสีม่วงหน่อยมีแมงดาด้วยจริงไหมครับ ไม่ต้องไปไล่จับจริงไหม มันมาอยู่แล้ว ใช่หรือเปล่าครับที่พวกเราทั้งหลายตื่นขึ้นมาโหยหาแสวงหาเรียกร้องหาดิ้นรนหา ด้วยทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาซึ่งแสง ล่อเหล่านั้น
อืม
มันอยู่ในเราก็ไปจริงไหมครับ จะตายก็ยอมจริงไหมครับ
อืม
เราแตกต่างจากแมงเม่าเหล่านั้นยังไง
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์อยากรู้รู้หรือยังครับว่าต้องรู้เรื่องอะไรแต่นี้ อาจารย์จะต้องรู้ว่าที่ไหนปลอดภัย
อืม
อาจารย์คิดว่าผู้คนที่ประมาทในการใช้ชีวิตปรามาสทุกเรื่องเขาควรจะเป็นไปตามนั้นไหมครับ
ควร
ตามเหตุการณ์ต่างๆแต่มันมีคำถาม
ตาม
ผมเคยได้ยิน ผู้คนกลุ่มหนึ่ง ได้ค่า เรื่องราวพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณหรือด้อยค่าเรื่องราวคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องอะไรมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ใช้หลักวิทยาศาสตร์มาด้อยค่านะไม่ใช่ มาเทียบนะมาด้อยเลยมาย่ำเลย จนทุกวันนี้โลกใบนี้ทุกคนโดยเฉพาะคนไทยเรียกความเชื่อพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณดินคุณน้ำคุณลมคุณไฟว่า มูเตลู เขาด้อยค่าว่าพญานาคเป็นแค่สัตว์เดรัจฉาน เขาได้ฆ่าเทวดาทั้งหลาย แต่ว่าเขาก็อาศัยสิ่งเหล่านั้นอยู่ ด้อยค่าร่างกายว่าเป็นของสกปรกแต่คุณก็อยู่กับมัน
อืม
บอกว่ากามาคุณไม่ดีแต่คุณก็เกิดมาเพราะกามาคุณเพราะถ้าพ่อแม่คุณไม่เสพสมกันคุณจะเกิดได้ยังไงคุณเป็นอุลตร้าแมนเลย แปลงร่างตีลากาลงมาจนไม่ต้องพูดถึงว่าใครจะมีค่าเท่ากับตัวเองเห็นแก่ตัวจนสมควรที่จะอยู่ในเหตุการณ์อันร้ายร้าย หลายคนบอกว่าอ่ะถ้ามีพลังจิตเดรัจฉานวิชามีจริงทำไมไม่เสกให้ไอ้ประเทศนั้นประเทศนี้บอกมันไม่ใช่เรื่อง ท่านเอาโลกใบนี้มาตั้งแล้วเอาตัวท่านไปวางบนโลกท่านมีสเกลสัดส่วนเท่าไหร่
อืม
ต่อของโลกธุลีใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ธุลีนะ
เล็กกว่าธุลีอีกมั้ง
ใช่ไหม
ถ้าจะเปรียบอย่างนั้น
เอาโลกใบหนึ่งแล้วตัวไปวางไว้ท่านคือผงธุลี
อืม
แต่ท่านกำลังพูดเรื่องอะไร
อืม
ผงธุลีกำลังพูดถึงเรื่องอะไรครับ ความเป็นไปของโลกธาตุมันไม่ใช่ความเป็นไปของอุปนิสัยใจคอเรา
อืม
แต่เราจะไปไหนดีครับไปที่ที่มันไม่มีภัยจริงไหมครับ
อืม
อาจารย์จะรู้ได้ไงภัยไม่มีที่ไหน
อืม
ฉะนั้นการนั่งทบทวนตัวเอง ก็คือต้องใช้ความคิดแต่ใช้ความคิดด้วยหลักเหตุและผล แปลว่าไอ้การนั่งบอกไม่ให้คิดไม่ให้คิดมันก็เป็นการสอนกันผิดจริงจัง
ผิด
ไม่ให้คิดเหลือ
มันได้นะ
มันมีใครว่าไม่คิด มันเป็นตัวยังไงไอ้ความไม่คิด แต่คิดด้วยหลักเหตุผล อันนี้ มันทำได้ทุกคนจริงไหมครับ
ใช่
แต่บอกว่านั่งมาถานเลยไม่ต้องคิดควบคุมความคิด ไอ้คนพูดมันทำได้หรือเปล่าวะ
อืม
เพราะถ้าทำได้จริงจะไม่พูดอะไรเลย
อืม
ถ้าทำได้จริงจะไม่พูดอะไรเลย มีไม่มีคนที่ทำได้จริงเพราะพูดมันก็ต้องคิดก่อนนะถึงจะพูด
ใช่
หรือว่ายังไง จะไม่ทำอะไรเลยเพราะจะทำอะไรมันก็ต้องคิดก่อนจริงไหมครับ สรุปแล้วนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆยังต้องคิดเลย
อืม
สรุปแล้วทำยังไงถึงจะไม่คิด แปลว่าเรื่องราวต่างๆที่ท่านฟังกันมาอยู่มันเป็นแค่พูดเอาให้เท่เข้าไว้ แต่ใช้ประโยชน์จริงๆไม่ได้ อาจารย์ว่าอย่างผมไหมครับ
ใช่ อันนี้เห็นด้วย
ท่านเห็นผมใช้ประโยชน์จากการปฏิบัติธรรมไหมครับ ท่านเห็นท่าผมไหมครับ ท่านเห็นแววตาผมไหมครับ ท่านเห็นคำอธิบายชัดๆของผมไหมครับ ถ้าผมไม่รู้จริงๆผมจะลึกซึ้งได้ขนาดนั้นเชียวเลย ประโยชน์ของการเกิดมาในโลกใบนี้ก็คือรู้ว่าตัวเองมีค่ากับตัวเองทำอะไรมาทำอะไร แล้ว เป็นพิษเป็นภัยกับใครไหมแล้วสร้างประโยชน์โต้ตอบกับผู้คนได้ไหมเรา มีกิจกรรมนะ สัตว์มีสังคมนะครับเป็นฝูงอยู่แต่มันไม่มีกิจกรรมนะครับ แต่มันมีหมู่มีฝูง แต่มนุษย์มีสังคมดันมีกิจกรรมในสังคมด้วยจริงไหมครับ ต่างหรือยังครับสัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์ ต่างแล้วนะ เรามีกิจกรรมวันนี้เราทำกิจกรรมอะไรร่วมกันอยู่ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ผมใช้คำว่าภัยพิบัติ ของโลกธาตุหรือธรรมชาติ กำลังบอกอะไรเรา เราไปถามท่านท้าว เวสสุวรรณดูไหมครับท่านท้าวเวสสุวรรณจะรู้เรื่องดินดี ทำไมท่านท้าวเวสสุวรรณถึงรู้เรื่องดินดี ท่านท้าวเวสสุวรรณคุมธาตุดินอยู่ไม่รู้เรื่องแผ่นดินแปลกมาก จริงไหมครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณรู้เรื่องแผ่นดินดีอยู่แล้ว แล้วงานของท่านท้าวเวสสุวรรณไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ช่าง โดยตรงเลยพูดอสูร ปีศาจอะไรพวกนี้ที่เป็นปฏิปักษ์ ต่อธาตุดิน ย้ำอีกครั้ง เราเป็นธาตุดินหรือเปล่าครับที่นั่งอยู่
เป็น
ท่านท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองอยู่ในเกสาโลมานาขาทันตาแต่โจของเราท่านรู้ไหมครับ